สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ จะบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดคูเปอร์นะคะ วันที่ สี่ สิงหา <laughs> ยุคกี่ขวบแล้วคูปสี่ขวบเนาะ ยุเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็คือมีโลกส่วนตัวนะคะ ทุกคนคูเปอร์ ปกติเขาจะมาอ้อนนะ แต่ก็ยังอ้อนอยู่นะคะ แต่เขาก็จะมีเวลาแบบเป็นตัวของตัวเอง <laughs> อยู่เป็นหนุ่มเนาะกบเนาะ โอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน อากาศร้อนๆดูแลสุขภาพนะคะ อืม โอเค วันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของ USCIS กันนิดหนึ่งนะคะทุกคน บอกก่อนนะคะ วันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการยื่นขอกรีนการ์ดนะคะ แต่ว่าวันก็ยื่นเองแหละ ทำเองหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ ขอกรีนการ์ดแล้วก็สมัคร ยู เอส Citizenship นะคะ ก็คือทำเองนะคะ แต่ว่าชอบอ่านข่าวมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้วันก็จะมาดูในเรื่องนี้นิดหนึ่งนะคะ ใครที่ยื่นขอกรีนการ์ดบ้างคะช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบแต่งงานหรือขอให้ครอบครัวนะ หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เพื่อที่จะได้วีซ่าถาวรสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะคู่แต่งงานนะคะ วันเห็นข่าวของ USCIS นะคะ ก็ลองมา ฟังดูนะคะว่าเขามีการอัปเดตในเรื่องอะไรนะคะ มีการอัปเดตในวันนี้นะคะ วันที่ สี่ สิงหา แต่ว่า USCIS เว็บไซต์นะคะ ออกมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาแล้วนะคะทุกคน แต่ข่าวมันเพิ่งมาลงนะคะ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ออกการอัปเดตเกี่ยวกับกรีนคาร์ดให้กับคู่สมรสนะคะ สำนักงานบริการตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติสหรัฐนะคะ USCIS ได้เผยแพร่นะคะคำแนะนำนโยบายที่อัปเดตเกี่ยวกับการประเมินคำร้องขอวีซ่าถาวรสำหรับครอบครัว ซึ่งมักใช้โดยคู่สมรสที่ต้องการกรีนคาร์ดนะคะ USCIS นะคะก็มีการเผยแพร่หรือประชาสัมพันธ์ในข่าวของเว็บไซต์ USCIS นะคะวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะว่าคำร้องขอวีซ่าถาวรนะคะสำหรับครอบครัวนะคะที่ แบบเป็นแบบฉ้อโกงหรืออาจจะแบบไม่เป็นจริงนะคะ หรือไม่มีเหตุผลอันสมควรอื่นๆ อะไรก็ตามนะคะ จะทำให้ความเชื่อมั่นในเส้นทางการขอวีซ่าถาวรสำหรับครอบครัวเนี่ยลดลง และก็จะทำลายความสามัคคีในครอบครัวในสหรัฐนะคะ เขาก็มีการ อัปเดตนะคะว่าอาจจะได้ อาจจะพิจารณานานนะคะทุกคนหรือไม่ก็อาจจะไม่ผ่านเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเขามีการตรวจสอบ แบบ เข้มงวดนะทุกคน ซึ่งในช่วงของ อตอนนี้นะคะในภายใต้ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะเข้มงวดแล้วก็ค่อนข้างจะบางคนอาจจะนานนะคะ นโยบายใหม่นี้นะคะซึ่งเผยแพร่ในคู่มือนโยบายของ USCIS เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมมีผลบังคับใช้ทันทีนะคะแล้วก็ใช้กับทั้งคำร้องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาและคำร้องที่ยื่นใหม่ นโยบายนี้เกิดขึ้นในขณะที่ USCIS นะคะกำลังจัดการกับคดีความด้านการย้ายถิ่นฐานที่ค้างอยู่จำนวนมากโดยมีคำร้องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาถึง สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคำร้องนะคะ นโยบายดังกล่าวนะคะระบุว่าการอนุมัติคำร้องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนั้นไม่ได้เป็นการให้สถานะการเข้าเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมายในตัวมันเองนะคะ USCIS เนี่ยระบุในข่าวประชาสัมพันธ์นะคะว่า USCIS อาจออกหนังสือแจ้งให้ปรากฏตัวในกระบวนการย้ายถิ่นฐานหากพบว่าผู้ผู้รับผลประโยชน์สามารถย้ายถิ่นฐานได้ตามกฎหมายการเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกานะคะ ตามที่ USCIS นะคะระบุการอัปเดตนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อชี้แจงขั้นตอนที่มีอยู่และเสริมความสามารถของหน่วยงานในการประเมินความถูกต้องของคำร้องขอวีซ่าเข้าเมืองที่เกี่ยวข้องกับ การแต่งงานนะคะแล้วก็ครอบครัวอื่นๆในกรณีที่คู่สมรสหรือญาติใกล้ชิดกำลังยื่นคำร้องขอถิ่นที่อยู่ถาวรตามกฎหมายคำแนะนำดังกล่าวระบุ เกณฑ์คุณสมบัติข้อกำหนดด้านเอกสารขั้นตอนการสัมภาษณ์วิธีการที่ USCIS จัดการกรณีที่เกี่ยวข้องกับคำร้อง หลายคำร้องหรือคำร้องที่เกี่ยวข้องและเงื่อนไขในการส่งคำร้องไปยังหน่วยงานรัฐบาลอื่นนะคะ เอกสารดังกล่าวนะคะชี้แจงให้ชัดเจนนะคะว่า USCIS เนี่ยจะส่งคำร้องที่ได้รับการอนุมัติไปยังศูนย์วีซ่าแห่งชาติของกระทรวงการต่างประเทศเมื่อใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผู้รับผลประโยชน์ต้องการปรับสถานะภายในสหรัฐอเมริกานะคะในตอนแรกแต่ภายหลังพบว่าไม่มีสิทธิ์ประเด็นสำคัญประการหนึ่งของการอัปเดตนี้กล่าวถึงกรณีที่พลเมืองสหรัฐโดยเฉพาะผู้ที่รับราชการทหารหรือประจำการในต่างประเทศเพื่อปฏิบัติภารกิจของรัฐบาลสามารถยื่นแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามศูนย์ คำขอญาติต่างด้าวได้โดยตรงต่อกระทรวงการต่างประเทศ USCIS ระบุว่าการยื่นแบบฟอร์มดังกล่าวอาจได้รับอนุญาตภายใต้เงื่อนไขบางประการ USCIS นะคะระบุในข่าวประชาสัมพันธ์นะคะว่าคำแนะนำนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพของ USCIS ในการตรวจสอบคุณสมบัติการแต่งงานและความสัมพันธ์ในครอบครัวเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริง คือไม่หลอกลวงอะนะคะ ตรวจสอบได้และสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด USCIS ให้ความสำคัญกับการคัดกรองและตรวจสอบคนต่างด้าวอย่างเข้มงวด ซึ่งจะช่วยปกป้องชาวอเมริกันจากภัยคุกคามด้านความมั่นคงแห่งชาติที่อาจเกิดขึ้น เรามุ่งมั่นที่จะรักษาความปลอดภัยของชาวอเมริกันด้วยการตรวจจับคนต่างด้าวที่มีเจตนาอันตราย เพื่อที่พวกเขาจะได้ถูกนำตัวออกจากสหรัฐอเมริกา มอร์แกนเบลลี่นะคะก็เป็นอดีตเจ้าหน้าที่อาวุโสของ Department of Homeland Security นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะว่ารัฐบาลของทรัมป์เนี่ยเชื่อว่าภารกิจหลักของ USCIS เนี่ยคือการทำหน้าที่เป็นหน่วยงานคัดกรองและพิจารณาอย่างรอบคอบ มากกว่าที่จะเป็นหน่วยงานที่ให้สิทธิประโยชน์นะคะ นโยบายใหม่นี้นะคะจะมีผลบังคับใช้ทันทีนะคะทุกคนก็คนไหนที่นะคะยื่นเอกสารเกี่ยวกับกรีนการ์ดในช่วงนี้นะคะ ก็จะเข้มงวดอาจจะได้ช้านิดหนึ่งนะคะทุกคนใครที่สนใจเข้าไปอ่านได้นะคะที่ U S C I S dot gov นะคะทุกคนเขาจะมีข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ <coughs> ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่กำลังยื่นคำร้องขออยู่ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรีนการ์ดแต่งงานขอญาติเข้ามา หรืออื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับกรีนการ์ดนะคะทุกคน โอ้คูเปอร์หาว วันเกิด you you อยากทำอะไรลูกฮะ you อยากกินอะไรข้าวเหนียวไหมคูเปอร์ชอบข้าวเหนียวนะคะทุกคน มามินึ่งข้าวเหนียวให้ไหมฮะกินข้าวเหนียวเนาะวันนี้เนาะโอเค <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ